รายการเขาอ่ะเขาหมักนู่นหมักนี่กินเองไปช้อนอะไรกินอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
เอออยากไปไปไป
พาไปดูหน่อยมันอยู่ตรงไหน
เฮ้ยคุณทำปุ๋ยเองด้วยเหรอ
ทำปุ๋ยเอง
เฮ้ย
หนูเอง
ตรงนี้คอกอะไรครับนี่คอกอะไรฮะ
อันนี้เป็น
เออ
compost bin ฮะก็คือเอาไว้
compost bin
เอาไว้หมักพวกแบบเศษตัดแต่งกิ่งอะไรพวกนี้แล้วก็มาหมักเดือนครึ่งจะได้ประมาณนี้
แล้วเราก็เอาดินพวกนี้ไปปลูกต้นไม้
ใช่พวกนี้สารอาหารดีมากแล้วแล้วเขาก็จะย่อยสลายถึงขั้นที่แบบกลายเป็นโมเลกุลที่พืชเอาไปใช้
เออ
อันนี้คือที่คุณได้ความรู้นี้มาทั้งหมดคุณเรียนจบมาจากอเมริกาเรื่องนี้ป่ะหรือยังไงวะ
งานได้นะ ไม่ผมดูวิน Windmill Farm
อ๋อ
โอ้ย
ไอ้นี่ไอ้นี่
มามาทางนี้แล้ว
รู้เรื่องอุตส่าห์ส่งให้ส่งกันไปส่งกันมากันอยู่เนี่ยแหละพวกเรา
เดี๋ยววันนี้มีดินเหลือจะขอดินไปไปปลูกต้นไม้ที่บ้านหน่อย
เฮ้ยดีจังเลยอ่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
จริงจริงจริง
อ่าได้เลยเดี๋ยวผมผสมให้
เพราะว่าต้อง ผมจะบอกให้นะสิ่งที่ผมแบบว่าเซอร์ไพรส์บ้านคุณมากคืออะไรป่ะบ้านคุณเนี่ยถังเก็บน้ำสี่ถังบ้านนี้อยู่กี่คนเนี่ยแล้วก็ถังใหญ่มากเลย
เผื่อเผื่อเราเราเตรียมไว้เผื่อเกิดซอมบี้เกิดมีซอมบี้ข้างนอก
เราชอบดูหนังซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็
เราก็ได้ปิดเลย
ชอบเตรียมตัวไว้ไงกำแพงก็ทำเผื่อซอมบี้นะคะ
เทป
จริงไหมเนี่ย
เออใช่เนี่ย
เนี่ยช่องช่องที่เว้นว่างอ่ะเราก็กะจะเอาปืนแบบปืนกลอ่ะไปแบบ
เออ
คนหาว่าเพี้ยนแหละ
รอ
ไม่ไม่ไม่อันนี้พี่ก็ดู
รอยิงซอมบี้
ดูหนักมาก
พวกพวกมึงเป็น
รัก
prepper เหรอเนี่ย
ชอบชอบชอบ
โอเค prepper
นี่ดูกันมากอะเนี่ย
ตีท้ายครัว